ตอนดอกไม้ทำให้ลืม
เหมือนวาดเก่ง
อืมเก่งจังเลย
เหมือนมากเลยดูดิ เหมือนเหมือนเหมือน
อืม
ดูสิดูสิมีขี้มูกืไหลด้วยเหมือนเปียบเลยอ่ะ
อ ม โอ้เหมือนเปียบเลยอ่ะ
ว้า
นี่แน่
<laughs> วาดเก่งจังเลย
ใจแอนบ้าที่สุด นี่ใจแอนบ้าที่สุดเลย
ขำขำขำ จริงด้วยจริงด้วย
อะโนบิตะแย่แล้วล่ะ
อ่ะ ฮะอะไรเหรอ
อืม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 
ฮะ อ๋ออยู่นั่นไง
เฮ้ย
ฮะ
จะมาแล้วจริงๆด้วยเฮ้ย
อืม ใครว่าอะไรฮะฮะเฮ้ย
อ๋อ ล้อเลียนเรา
เฮ้ย
หน่อยนะอย่าหนีนะโนบิตะ
น้อยแน่อย่าหนีนะเจ้าโนบิตะหยุดโนบิตะหยุดนะไม่หยุด
ไหน บังอาจมากนะ
หยุด
เฮ้ย
หน่อยแน่รีบหนีเข้าบ้าน
ซัดให้น่วมเลย
โนบิตะออกมาซะดีๆนะ
คอยดูออกมาเมื่อไหร่โดนอัดตุ๊บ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 นะฮึ
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เออ
อ้าวโนบิตะกลับมาแล้วเหรอไปซื้อของให้แม่หน่อยสิ
เอออะไรกันนะผมไม่ไปหรอกเออ
แหมเด็กอะไรเนี่ยเอาแต่ใจแบบเนี้ยแย่ที่สุดเลย
อ๋ออ๋อใจแอนกับเซเดโอน่ะเหรอ
ต้องดักรออยู่แน่ๆเลยอ่ะ
อ่าดีละงั้นฉันให้ยืมนี่แล้วกันนะ
เนะ
ฮ่านี่ก็คือ
ฮะ อ้าว
อืม
ดอกไม้นั้นทำไมเหรอรีบบอกมาเร็วๆเข้าสิ
จะเออเออจะบอกอะไรนะ
โนบิตะไปซื้อของให้แม่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ ไอ้โดราเอมอนช่วยฉันด้วยสิปะท่อ
ไปเลย
อ้าวนายเป็นใครอ่ะ อ่ะแล้วฉันล่ะเป็นใครเนี่ยฮะ จุ๋ยทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อืม
ยังยังรออยู่เลยอะ ทำไงดีทำไงดีอะทำไงดีเออแย่แล้วอุ้ยเออ
เออเอออ่ะนึกออกแล้วล่ะมัวนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ก็ผมไม่อยากไปนี่ครับ
โนบิตะนี่พิลึกจริงๆเลย
เอาคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่ครับ
หืม โอ้โห เอ๊ะเมื่อกี้แม่กำลังทำอะไรอยู่นะ
อ๋ออ๋อคุณแม่กำลังจะออกไปซื้อของนะครับ
อ๋อจริงด้วยสิลืมไปเลยนะ
รีบกลับมานะครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเพราะดอกไม้นั่นเหรอ
อ่าดอกไม้ทำให้ลืมนะแค่ดมกลิ่นก็จะลืมหมดทุกอย่างเลย
เหรอ
อ่านี่นายถือนี่ออกไปหาพวกนั้นเลยดิ
โอ้ยไม่เอาหรอกฉันกลัว
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย ถ้างั้นฉันจะทำให้ดูเองนะว่าต้องทำยังไงเอานี่ไปดูให้ดีละกัน
นี่โดเรมอน โนบิตะอยู่หรือเปล่า
อืมอืม
นายจะออกมาให้ชกแทนลีกไงอะฮะเดี๋ยวเถอะงี้
อืม
จุ๊บจุ๊บ
อืม
นี่เอองงงงง
อืม
ฉันกำลังจะทำอะไรอ่ะเนี่ยฮะ
อ๋อกำลังจะชกเซเดโอะไง
อ๋อเหรอนี
ฮะ เอ้า
่
ไม่ใช่นะใจแอนนะไม่ใช่อย่างนั้นอ้า
นี่แก
เออเจ็บหน้า
อืม เห็นไหมล่ะง่ายทีเดียวเอง
ยอดไปเลย
ถ้ามีดอกไม้นี่นะก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ
เห็นไหมล่ะนี่ฮะรูปนี้ฉันไม่ได้เป็นคนวาดโนบิตะเป็นคนวาดต่างหากละแอนน่ะ
ยังไงเนี่ยอ้าวนึกออกแล้ว เฮ้ยหน่อยแน่คราวนี้จะขยี้เจ้าโนบิตะให้เละตุ้มเป๊ะไปเลยคอยดูนะ
ใช่แล้วจัดการเลย
ไอ้โนบิตะ
อย่าหนีนะ
อ๋อเฮ้ย
อย่า
อย่าหนี
เฮ้ยยังไงก็กลัว
หนีนะ
ปล่อย
มาให้ชกซะ
อยู่ดีอะหนี
ชกซะดีวาดอย่างนั้น
ดีๆ
สิทำไม
ได้ยังไง
หยุดเดี๋ยว
จะไม่หนี
ฮะ
นี้นะบอกให้หยุด
แกบังอาจ
หยุด
กลัว
มากนะนะ
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ย
อ่ะอุ้ยเจย
เออเออเอออะไรล่ะปะโถรีบชกโนบิตะซะเลยสิแอนน่ะ
โนบิตะละใครกันหนอ
นั่นไงเราคนโดดไอ้
นี่ นี่
ถ้ามีไอ้นี่แล้วไม่ต้องกลัวอีกแล้ว
เฮ้ยเจ็บใจนะเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจ น้อยแน่เจ้าโนบิตะหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยต้องแย่งไอ้ดอกไม้บ้านั้นมาให้ได้เดี๋ยวคอยดูสิ เจอแล้ว
ฮะอะ
เอามาดิเดี๋ยวนี้ดมซะ
เอ้ย เออเออ
ฮะ
เออเมื่อกี้เราถืออะไรอยู่นะเอ้ยแปลก
เย่เย่เย่ได้มาแล้วได้มาแล้วชโยชัยโยอะ
ซึเนโอะอะ
อะ
นี่เงินสิบเยนที่ยืมไปวันก่อนจะคืนเมื่อไหร่อ่ะ หอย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  เอ๊ะเมื่อกี้ฉันพูดว่าไงนะ
จะเอาเงินมาคืนฉันสิบเยนไงล่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
ฮะ หัวเราะดมซะ
ขำ เฮ้ย
นี่ นี่มันหนังสือของฉันเอาคืนมา
อ่า อ๋อขอโทษนะขอโทษ
เอ้ยบ้านเราอยู่ทางไหนเนาะ
หืม
เออ
เป็นอะไรไปอ่ะ ดอกไม้ทำให้ลืมล่ะ
เออ
ตั้งสติหน่อยดิ
อืม
ถ้าใจแอนโผล่มาตอนนี้จะทำยังไงเราปะโท
เฮ้ย อย่าทำให้ตกใจสิ
<laughs> ถ้ามีดอกไม้นี่แล้วก็ คราวนี้เจ้าโนบิตะจะต้องไม่รอดแน่เลยล่ะรีบไปตามใจแอนมาให้จัดการดีกว่า โอ้ยใจแอน
มีอะไร
คอยดูเถอะนะเจ้าโนบิตะ
มีอะไรซึเนโอะฮะ เงยเงย
เอ้าใจแอนลืมอีกแล้วเหรอเนี่ย โถ่
อืม
เป็นแบบนี้ทุกทีเลยไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะนายเนี่ย
เออ เอ้ย
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงแล้วล่ะนี่นี่รูปนี้ไง
ไอ้นึกออกแล้วคราวนี้ต้องชกเจ้าโนบิตะให้ได้เลยคอยดู
ใช่คราวนี้อย่าลืมเด็ดขาดเชียวนะเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่จะราดอยู่แล้วอ่ะ
ฮึ ปวดฉี่เหรอก็ไปฉี่ดิ
เดี๋ยวฉันกลับมานะรอตรงนี้นะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดฉี่เย้อืม
อ่ะอ่ะ
อ้าวซึเนโอะนั่งรออยู่นั่นไง
เอ๊ะนี่ฉันกำลังจะไปทำอะไรนะเนี่ยนายรู้ไหมว่าฉันกำลังจะทำอะไร ช่วยตอบหน่อยสิฉันลืมไปแล้วอ่ะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ
ฉันรู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆขนาดรีบวิ่งไปเลยนะเนี่ย
เหรออ๋อ
อะ
อ่ะเอา
อ้าว
เอ้ย
ฮะ
ดูดิทำอะไรเนี่ยอ๋อ
อ่ะฮ่าฮ่า
นึกออกแล้วว่าฉันปวดฉี่จะรีบไปชิงช่องอ่ะ
โถ่เอ
โอ้ชิง้ช่องตรง
ฉี่ลาด
ย
นี้นะ
แล้วอ่ะ
ไม่อายเขาไง